แก้จมูกแล้วโคนจมูกคือข้างบนเนี่ย มันลอยนะครับ คำถามที่หนึ่งคือปกติไหมคำถามที่สองคือแก้ไขได้ไหมนะครับเนาะ สวัสดีครับนายแพทย์กรวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็คำถามประจำสัปดาห์นะครับ ก็ มาอีกเช่นเคยเนาะก็วันนี้ก็จะเป็นคำถามกับ อวัยวะบนใบหน้านะครับเนาะก็คือเรื่องของจมูกนะครับคำถามมีว่าแก้จมูกแล้วโคนจมูกคือข้างบนเนี่ย มันลอยนะครับ คำถามที่หนึ่งคือปกติไหมคำถามที่สองคือแก้ไขได้ไหมนะครับเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาต อธิบายทำความเข้าใจเบื้องต้นดังนี้ก่อนนะครับว่า เป็นอะไรยังไงเนาะก็โคนจมูกลอยกับซิลิโคนขยับได้เนี่ย นะครับขยับจมูกได้เนี่ยมาคนละกรณีกันคำว่าโคนจมูกลอยหมายถึงว่าตัวซิลิโคนเนี่ยมันลอยขึ้นมาจาก ฐานจมูกข้างล่างเลยนะครับเนาะก็แปลเป็นไทยได้ง่ายๆ คือว่าส่วนใหญ่เนี่ย มักจะเกิดใน คนไข้ที่ใช้ซิลิโคนสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ พื้นด้านล่างของซิลิโคนเนี่ยมันไม่ได้เข้ากับรูปหน้านะครับมันเลยลอยขึ้นมาเนาะแต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ย ผมจะเล่าธรรมชาติของวัสดุที่เราใช้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะก็ไปดูกันในสไลด์นะครับ ก็แรกก่อนก็จะเห็น ภาพขยายนะครับเรียก electron microscope คือการขยายภาพ พื้นผิวของวัสดุที่ใช้นะครับอันที่เรานิยมก็คือ ในเมืองไทยนะครับก็เป็นซิลิโคน rubber ก็คือเป็นแท่งซิลิโคนนะครับพื้นผิวนะครับ นี่ก็ขยายเป็นหลายพันเท่าเลยนะครับเห็นว่าพื้นผิวของตัว ซิลิโคนเนี่ยค่อนข้างเรียบ นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาเราใส่เข้าไปในร่างกายตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ย ร่างกายไม่สามารถงอกเนื้อเข้าไปเกาะ แน่นๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยซิลิโคนใส่เข้าไปที่จมูกแล้วเนี่ยหรือแม้กระทั่งคางก็ตามเนี่ยมันจะขยับได้นิดหน่อย อาจจะโยกซ้ายโยกขวานิดนิดหน่อยแต่มันไม่ได้มากนะครับ แต่ถ้าโยกแบบตกขอบเลยตกไปขอบอีกข้างนึงเลยเนี่ยอันนี้มันก็เยอะเกินไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยธรรมชาติของซิลิโคนแล้วเนี่ยมันไม่สามารถยึดติดกับเนื้อเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการทำไอ้ซิลิโคนจมูกเนี่ยเราจะเลาะโพรง ของช่องว่างที่จะเอาชิ้นซิลิโคนเข้าไปใส่เนี่ยให้มันพอดี เราจะไม่ใส่จนใหญ่เกินนะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันจะเอียงจะปัดจากค่อนข้างสูง นะครับเนาะนี่คือธรรมชาติของ ซิลิโคน rubber นะคือแท่งซิลิโคนที่เราใช้ กับอีกแบบหนึ่งที่ถ้าพวกเราติดตามเรื่องงานศัลยกรรมอาจจะได้ยินมาก่อน คือการใช้วัสดุชนิดเรียกว่า Gore-Tex เนี่ยรูปที่เห็นนะครับ Gore-Tex เนี่ยมันจะมีความพรุน ศัพท์แพทย์เขาเรียกว่า porosity pore ที่ว่ารูครับ porosity คือมีความพรุนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ ใส่สิ่งเหล่านี้ปลูกฝังเข้าไปในร่างกายเนี่ย เนื้อเยื่อของร่างกายก็จะงอกงอกเข้าไปตามรู พรุนๆเหล่านี้นะครับเนาะก็ทำให้ตัวชิ้นวัสดุของกอร์เท็กซ์เนี่ยมันยึดติดกับ ตัวตำแหน่งที่เราต้องการได้เป็นอย่างดีนะครับแต่สิ่งที่ดีมันก็มีแฝงซึ่งจุดอ่อนมานะครับคือว่าในกรณีที่สมมติกอร์เท็กซ์ใส่แล้วมีปัญหาเนี่ยถ้าจะต้องแก้ไขจะต้องรื้อออกมาเนี่ย ไม่ใช่ยากธรรมดานะครับ ยากมากๆเลยนะครับเนาะงั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการใช้ซิลิโคนจมูกเนี่ยในการเสริมซิลิโคน การเสริมจมูกในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่หมอไทยนิยมใช้เป็นซิลิโคนชิ้นมากกว่าการใช้กอร์เท็กซ์ นะครับนี่คือธรรมชาติของเขานะครับเนาะนี่คือกรณีที่อธิบายให้เห็นว่า ชิ้นซิลิโคนที่ใส่จมูกเนี่ยยังไงมันก็ไม่สามารถ แนบติดกับกระดูกแล้วก็ไม่ขยับเลยอันนี้เป็นไปไม่ได้มันอาจจะโยกนิดๆหน่อยนะครับหลักมิลลิเมตรนิดๆเท่านั้นเองนะครับแต่จะ fix แน่นเหมือนเป็นชิ้นเดียวกับหน้าเราเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ละนะครับเนาะ อ่ะทีนี้กลับมาดูคำถามตั้งต้นนะครับว่า โคนจมูกลอยนะครับ ปกติไหมนะครับคำตอบตรงนี้ก็บอกได้เลยว่า ไม่ปกตินะครับเนาะก็แสดงว่าชิ้นซิลิโคนกับพื้นหลังที่เป็นกระดูกเราเนี่ยมันไม่เข้ากัน คำถามคือแล้วเราจะแก้ไขกับมันยังไงยังไงกับมันได้บ้างนะครับเนาะ ก็การแก้ไขก็มีหลากหลายวิธีนะครับขึ้นกับ ระยะเวลาที่คนไข้ทำมาประวัติในอดีตเคยฉีดเคยทำอะไรมาหรือเปล่านะครับเนาะมันจะมีผลต่อการตัดสินใจด้วยนะครับ คำถามว่าคน คนจมูกลอยเนี่ย เราทำยังไงได้บ้างข้อแรกก็คือว่าเลาะโพรงใหม่เลยนะครับคำหมายว่าเลาะโพรงใหม่คืออะไรนะครับเพราะว่าในประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเจอมาเนี่ย ชิ้นซิลิโคนเนี่ยคุณหมอท่านเดิมอาจจะใส่มาตื้นตื้นมากๆเลยนะคือชิดผิวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ เคว้งไปเคว้งมาลอยไปลอยมาขยับได้เยอะๆพอสมควรนะครับงั้นวิธีแก้ไขเนี่ยเราก็จะ ขุดเจาะ ให้ลึกลงไปอีกหน่อยนะครับก็คือใส่ให้ลึกเข้าไปใต้เยื่อหุ้มกระดูกเลยนะครับก็จะทำให้มันสามารถยึดเกาะได้ดี นะครับทีนี้ในวงเล็บสิ่งที่ต้องทราบคือว่าในรายที่ทำจมูกมานานเกินสิบปีนะครับเราขีดเส้นที่สิบปีแล้วกันจริงๆอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับแต่ว่าสิบปีขึ้นไปเนี่ยปัญหาที่เรามักจะเจอคือว่า แคปซูลที่มาห่อตัวชิ้นซิลิโคนเนี่ยมักจะมีหินปูนมาเกาะ นะครับความไม่เกิดความยากอะไรขึ้นนะครับเวลาหินปูนมาเกาะเนี่ย ถ้าเราไม่ปอกเปลือกหินปูนนี้ทิ้งไปเนี่ยเราใส่ชิ้นซิลิโคนชิ้นใหม่ไปในตำแหน่งใหม่ไม่ได้นะครับงั้นสิ่งที่เราต้องทำคือต้องเลาะโพรงมันออกไปด้วยนะครับเขาเรียกว่า capsulectomy แคปซูลแปลว่าเปลือกนะครับ ectomy แปลว่าเอาออกก็คือเลาะเอาโพรงของไอตัวที่มีหินปูนเกาะเนี่ยออกนะครับเนาะแล้วก็ใส่ชิ้นซิลิโคนชิ้นใหม่เข้าไปนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ในตำแหน่งที่ลึกขึ้นได้ยิ่งดี นะครับนั้น ในคำตอบที่หนึ่งคือเลาะโพรงใหม่ก็มี สามารถทำได้นะครับข้อดีคือว่ามันผ่าตัดได้เลยนะครับข้อด้อยคือว่า เนื่องจากโพรงเก่ามันยังมีนะครับโอกาสที่มันจะเคลื่อนหรืออาจจะเบี้ยวหรือจะปัดอีกมันก็ยังพอมีอยู่ได้บ้าง นะครับจึงเป็นที่มาของวิธีที่สอง ก็คือง่ายๆคือถอดพักเลยนะครับ พักที่ว่าอาจจะพักประมาณ สาม เดือน หก เดือนนะครับ ถึง หนึ่ง ปีนะครับ ให้โพรงเก่านะครับ มันค่อยๆหายไปแล้วก็เราค่อยผ่าตัดใหม่นะครับ ในวงเล็บที่ว่าโพรงแคปซูลที่ว่าเนี่ยจะต้องไม่มีหินปูนมาเกาะนะครับ เพราะถ้ามีหินปูนมาเกาะยังไงก็ต้องเอาหินปูนนี้ออกด้วย ไม่งั้นมันจะไม่หายนะครับเนาะ โดยประมาณประมาณนี้นะครับงั้นข้อแรกกับข้อที่สองก็คือว่า ต่างกันที่ว่าถอดพักนี่ก็คือมันก็จะไม่สวยอยู่ประมาณ สาม เดือน หก เดือนนะครับ กว่าจะกลับมาสวยใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วการผ่าตัดแบบพักเนี่ยมันก็จะยากกว่าหน่อย งั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้เลือกใช้วิธีที่หนึ่งคือเลาะโพรงใหม่นะครับ ถ้ามีหินปูนก็เอาหินปูนออกนะครับ เอาเปลือกที่มีหินปูนออกเลย แล้วก็ผ่าตัดแก้ไขเลยนะครับเนาะ และทางเลือกที่สามคืออะไร ก็คือการใช้วัสดุชื่อ Gore-Tex นั่นเองนะครับ ก็คุณหมอท่านอื่นอาจจะมีประสบการณ์เยอะนะครับเรื่อง Gore-Tex แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับ Gore-Tex เท่าไหร่นะครับ งั้นส่วนตัวผมจะใช้ Gore-Tex ค่อนข้างน้อย ผมจะใช้ชิ้นซิลิโคนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคบางอย่างเช่น เราอาจจะมีการ fix ข้างในทำให้ชิ้นซิลิโคนเนี่ยมันขยับยากขึ้น ร่วมกับการใส่เฝือกประกบจากด้านนอกนะครับ ช่วยทำให้มันขยับได้ยากขึ้นด้วยเป็นต้นนะครับ รวมทั้งมีหลาย ๆ เทคนิคนะครับ เช่นเนื่องจากปัจจุบันมีการทำ open มากขึ้นนะครับ งั้นในรายที่ผม open เนี่ย เนื่องจากชิ้นซิลิโคนมันมาไม่ถึงปลายจมูกเสียทีเดียว งั้นการเอียงเบี้ยวให้เห็นจากปลายจมูกเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เราก็ใช้ตัวกระดูกอ่อนนะครับ ช่วยเสริมปลายเอานะครับ มันก็ได้รูปร่างที่ดีพอสมควรนะครับช่วงท้ายแล้วนะครับ ก็จะมาดู case study กันว่า case study ที่เราทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในรูปทั้งหมดเนี่ยที่ให้ดูเนี่ยเป็น case study ที่ใช้วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือเวลาเลาะโพรงใหม่ในขั้นตอนเดียวไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยอยากให้รอเนาะถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับเนาะอ่ะก็ให้ดูตัวอย่างที่ทำเนาะก็จะให้เห็นว่ารูปบนก็เป็นรูปก่อนผ่าตัดเนาะอันนี้ after นี่คือ after ยังไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ก็คือเลาะโพรงสร้างโพรงใหม่เอาพังผืดออกนะครับมันรูปทรงจมูกมันก็ยังพอมีเค้าโครงของเดิมอยู่บ้างนะครับ ก็คือว่าเหมือนมีชิ้นมีซิลิโคนอยู่ว่าไม่ถึงกับแฟบทันที ไม่ถึงกับดั้งไม่มีทันทีนะครับเนาะก็ยังมีเนื้อที่มันยืดขยายอยู่บ้างพอสมควรนะครับ แล้วก็จากเคสจากนี้ไปแล้วก็เสริมสร้างด้วยชิ้นซิลิโคนใหม่เข้าไปนะครับ อาจจะบวกลบกระดูกอ่อน หรือหรือแม้กระทั่งเนื้อก้นกบเข้าไปร่วมด้วยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างเนาะนะก็เห็นว่า curve จมูกก็สามารถเปลี่ยนไปได้ รายนี้ทำมาไม่ถึง สิบ ปีนะครับ เราก็แก้ไขให้เขาไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเอ่อพังผืดนะครับ ที่มีหินปูนนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้เรียบร้อยดีนะครับ หลังผ่าตัดกว่าจะสวยแบบนี้ก็ต้องใส่เฝือกนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีประมาณ หก สัปดาห์เนาะถึงจะแนบเนียนนะครับ ถามว่าซิลิโคนยังขยับได้ไหมก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าแต่ไม่มากเนาะก็สวยขึ้นแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งแบบนี้นะครับเนาะก็ดีขึ้นเนาะพอใช้ได้เนาะ หรือแม้กระทั่งแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ทำจมูกมาไม่ถึงสิบปีเช่นกันนะครับ ทรงเดิมจะประมาณนี้เนาะ คนไข้ก็จะมาเปลี่ยนทรงนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นไอ้หัวกระดูกหัวคิ้วเนี่ย โคนจมูกเนี่ยก็มีปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องรอยนะครับ เพราะว่าเป็น customize design เราก็เหลาให้พอดีกับหน้าคนไข้เลยนะครับ มันก็จะแนบสนิทดีสวยงามนะครับ เนาะก็เบื้องต้นก็ให้พวกเราได้ดูกันประมาณนี้เนาะ ก็ศัลยกรรม ตกแต่งเสริมเสริมเสริมจมูกเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลาย ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ งั้นเนี่ย ผมถือว่าการเสริมจมูกหรือการแก้ไขจมูกเนี่ยเป็นปัญหาเฉพาะบุคคลนะครับ อาจจะไม่ได้สามารถใช้ ซิลิโคนสำเร็จรูปได้ อาจจะไม่สามารถใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งกับทุกๆคนได้นะครับ มันก็ต้องปรับไปตามเนื้อผ้าเนาะ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ